สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้มีเมนูเด็ดนะเป็น พืชผักที่มีราคาแพงกว่าเนื้อครับเป็นผักชนิดหนึ่งที่มีราคาแพงกว่าเนื้อวัวเนื้อควายนะครับบ้านผมนี่ก็ยังแพงมากนี่ โอ้โห ผักสีเสียดหรือว่าผักคนอีสานเอิ้นผักไฮไก่วะคนเหนือก็ฮ้องผักขี้เสียดครับ กิโล300กว่าบาทนะกิโลละ300ครับ กินโปงปีโปงเดือนนะครับแพงๆหน่อยแต่ว่า มันได้ กิโลหนึ่งมันได้เยอะมากนี่ไม่ถึงกิโลนะครับเนี่ยครึ่งกิโลกว่าครึ่งกิโลครับได้เยอะมากเลยแบบใหม่ๆเลยเนี่ยดูสีสันนะครับเนี่ยชาวบ้านที่นี่เขาไปเก็บมาเองแล้วก็เอามาขายให้ลุงเด่นผมก็สั่งเขาเจอเขาไปเก็บมันก่อนก็เลยว่าถ้าได้เอามาขายให้หน่อยนะครับเช้านี้ลุงเด่นก็จะ แกงผักขี้เสียดสู่ FFC นะครับที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ไกลบ้านไกลเมืองที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับอยากกินอาหารเหนือๆกะ จะแกงแบบอีสานหรือแกงแบบเหนือก็อร่อยเหมือนกันครับเพราะว่าผักนี่มันอร่อยมากคนเหนือนี่นะครับนิยมเอาไปใส่กินครับตำบะม่วงกับลำครับแต่วันนี้เขาจะแกงใส่ปลาแห้งเราได้ตามครับเดี๋ยวโรงเรียนก็ ใส่เอา ฟางข้าวที่มันติดกับเนี่ยที่มันติดอย่างเงี้ยเนี่ยมันดูใกล้ๆนะกล้องเนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ยครับเวลาเขา เด็ดให้มาเนี่ยครับเวลาเขาไปเอามาจากนาเนี่ยมันก็จะมีเศษอย่างเงี้ยแล้วก็มาล้างแช่น้ำล้างแป๊บหนึ่งนะครับ แกงทั้งก้านทั้งนี้หมดเลยอร่อยนี่นะครับดู โอ้โหเราที่ตามนะครับนี่ มานะครับหลังจากที่เราล้างเรียบร้อยแล้วโอ้โหดูผักสดมากเลยเนอะ แกงทีหนึ่งผมแกงไม่น้อยนะ <laughs> แกงมาแล้วคนเหนือห้องมันจะ ยบมันจะหบมันจะเหลือนิดเดียวอ่ะแล้วไปซื้อขีดหนึ่งนี่แค่นี้นะผมปอกแกงครับผมต้องแกงขนาดนี้นี่ ผักอะไรแพงกว่าเนื้อนะแล้วก็วันนี้แกงใส่ปลาแห้งครับ นี่มันจะได้ความหอมของน้ำแกงเราเนี่ยมันจะหอมปลาแห้งใส่ปลาแห้ง2ตัวเลยนี่ครับ เครื่องปรุงไม่มีไม่เยอะพริกแห้ง กระเทียมหอมแดงตะไคร้สักหัวหนึ่งนะครับดับแล้วมันก็เพิ่มความหอมใส่พริกแห้งเข้าไปแล้วก็ใส่กระเทียมใส่หอมแดง ผงนัว กะปิแค่นั้นเองครับ ได้ความรสชาติความอร่อยมาจากผัก คือ ของเขาดีแล้วไม่ต้องใส่อะไรเยอะเขามีความอร่อยจากผักอยู่แล้วครับตามเลยครับ พริกแห้งเสร็จก็ตามด้วยกระเทียม ใส่กระเทียม ขาดได้หอมแดงใส่เยอะๆหอมแดงนี่จะอร่อยแล้วก็ใส่กะปิยี่ห้อไหนก็ได้ใส่กะปิไปหน่อยหนึ่งน้ำจะได้นัวๆครับอ่ะโรงเรียนใจไปร้านกันใส่พริกใส่กระเทียมใส่หอมแดงเยอะๆครับจะได้อร่อยแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหน่อยหนึ่งนะจะได้ถูกยุคถูกสมัยครับ ใส่แล้วก็โขลกนะครับมันช่วยให้ละเอียดด้วย ครับใส่กะปิด้วยนะครับ โอ้นี่ครับพริกแกง ใส่กะปิเข้าไปนะครับหน้าตาของพริกแกงเอาเดี๋ยวจุดแก๊ส แกงได้เลยรอติดตามครับ โอ้โหน้ำเดือดนะครับก็ สูตรโรงเรียนนะใส่ ปลาแห้ง2ตัวเลยหอมๆน้ำแกงเรานี่มันจะได้นัวๆครับนี่ ใส่ปลาแห้งไปเลย2ตัว ใส่ไปแล้วก็ตามด้วยนี่พริกแกงดูหน้าตาของพริกแกงครับ พริกแกงที่เราโขลกไว้ ใส่เลยแกงนี่มันต้องใส่น้ำเยอะนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เดี๋ยวน้ำซุปของเขาจะนัวเอง แล้วก็ ใส่สูตรโรงเรียนใส่มะเขือเทศด้วย สีสันของน้ำแกงมันจะดูดีครับแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆจากมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไปด้วย2ลูก แล้วก็ น้ำมะระโคก อันนี้คือหัวใจของแกง แกงทุกชนิดต้องมีน้ำมะระโคกครับเป็นเสน่ห์ ล้างโคกให้ใส่ดูน้ำล้างโคก รอน้ำเดือดน้ำเดือดเราก็จะเอา ผัก สีเสียดเยอะขนาดนี้เลยนะแกงกับน้ำซุปนี่ ขมนิดๆแล้วก็มีความหวานมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเขาเลยมีราคาแพงมาก ราคาน้องๆแมงมันครับเราติดตามครับ เมนูนี้ขาดไม่ได้เลยอีกอย่างหนึ่งครับ น้ำปลาร้ามาดูน้ำปลาร้าหน่อยนี่ครับ มันเข้าตรงนี้อยู่น้ำจะได้นัวนี่ปลาร้าของยายทันนะครับเนี่ย หอมดูน้ำซุปนี่ น้ำปลาร้าอย่างนี้เลยครับ ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป1 ทัพพี ไม่ต้องใส่เกลือเยอะใส่น้ำปลาร้าเอานัวนี่ใส่แถมอีกครึ่งนึง หอมแล้วเนี่ยหอมปลาแห้งแล้วก็หอม น้ำแกงครับ นี่ต้มสักพักหนึ่ง <coughs> ให้ปลาแห้งเราเนี่ยกลิ่นของปลาแห้งเขาออกมาแล้วก็มะเขือเทศเราสุกพอดีถึงจะเอาผักใส่ใส่ปุ๊บ ไม่ถึง30 วิเอาออกเลยปิดแก๊สเลย สำหรับตัวผมนะผมว่าผักมันยังเขียวอยู่มันหอมกว่าอร่อยกว่าแต่ถ้าเป็นคนที่มีอายุหน่อยเขาอยากจะ กินสุกกว่านี้ก็ ตั้งไว้นานอีกแป๊บนึงก็ได้นะรอมันเดือดอีกแป๊บนึงครับ ดูสีสันน้ำแกงครับสีสันน้ำแกงเขา เดี๋ยวเจอผักเข้าไปนะ กำลังโมโหนะครับรอให้ปลาเรา สุกดีๆอีกนิดนึงปลามันสุกอยู่แล้วล่ะให้มันฉีกกินได้ครับให้มันฉีกกินได้ปลาโถนะครับน้ำหอมสุกเต็มที่นะครับก็เตรียมเลยผักสวยๆ โอ้ย ใส่ไปเลยพี่น้อง ใส่หลายๆครับ ไม่ใส่ ใส่เยอะๆเลย นี่ครับ ใส่หม้อเลย ใส่แป๊บเดียวนะครับคนพอมันเข้าที่เข้าทางก็ปิดแก๊สเลยครับคือเราจะไม่เอาสุก ขนาดนั้นนะครับ พี่น้องอยู่ต่างประเทศมาเนอร์กินข้าวครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆกินกับแกงผักสีเสียดครับ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะ ครับ ดู เดี๋ยวมันจะมีผักเขามีกลิ่นหอมนะสดกับน้ำซุปได้ไหมครับดู กินปงปีปงเดือนครับ กิโล300นะ พี่น้องอ้าวสำหรับตัวผมปิดแก๊สเลย แกะเลยครับสำหรับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะตักเลย คนถ้ายายจะกินสุกกว่านี้ก็เปิดแก๊สต่อนะครับดูน้ำซุปเดี๋ยวตักกินพร้อมกันนะครับปลาโทมาดูครับดูหน้าตาดูใกล้ๆนิดนึงนะดูหน้าตาของนี่ครับแกงมาแล้วสีสันก็เป็นแบบนี้เห็นไหม ตักมาเลยครับ เราเอาปลาแห้งโรยหน้านิดหน่อยเป็นท็อปปิ้งนะครับ ซดน้ำแกงดูน้ำแกง นี่น้ำแกง ดูก็ให้ แกงผักขี้เสียนเนี่ยกินตอนเช้าครับกินตอนเช้าเนี่ยมันจะเข้ากันดีที่สุด ช่วงอื่น นี่ เยอะๆเลยโอ้หมดแล้วหมดแล้วมั้งเนี่ย ฟองมาเริ่มเทิมเลย แถมปลาด้วยครึ่งตัว แถมปลาแห้งหน่อย อ่ะหนึ่งตักปลาแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับตามด้วยปลาแห้งหนึ่งตัว ดูสีสัน ใส่น้ำซุปเยอะๆครับน้ำซุปนี่มันร้ายนะจะบอกให้ ใส่น้ำซุปเยอะๆเลย โอเค มาแล้วครับถึงเวลาได้ชิมแล้วครับก็อยู่แบบพอเพียงมีแกงถ้วยเดียวก็ อร่อยด้วย มีแกงถ้วยเดียวก็อิ่มนะครับกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวมาเป็นกระติกเลย ที่บ้านนี้หนึ่งข้าวเหนียวทีอย่างเงี้ยดูควันออกครับ โอ้อายออกฮ้อนๆเลย แกงผักขี้เสียนี่มันต้องกินตอนเช้า ต้องกินตอนเช้าๆนี่นะครับอร่อย น้ำลายผมไหลเดี๋ยว ซดลองเสียน้ำซุปก่อนนะ โอ้ได้เลย เขาจะมีกลิ่นหอม ของผักขี้เสียดนะครับแล้วก็บวกกับกลิ่นของปลาแห้ง ปลาโถ เหมาะเวลากินก็ ใช้มือนี่แหละครับ กุ้ยอย่างนี้เลย กุ้ยผักขี้เสียดมา เสื้อผมเป็นเสื้อสีไข่ทำไมสีดูในกล้องแบบ เหลืองมากเลย อีปอยแม่เอ้ยลำใบลำบอด นี่ เป็นอย่างนี้ อาจจะถ่ายที่มุแสง ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ต้องกินตอนฮ้อนๆสมมติว่าแกงเสร็จแล้ว แบกไว้ให้ลูกให้หลานให้นั่นคนนั้นคนนี้มันบ่ฮ้อนมันก็บ่ล้ำกินตอนฮ้อนแบบนี้ครับ บ้านต้องไหวเยอะมากนะเขามาเก็บกันใกล้ๆนาแถวนี้เองครับ เจ้าไหนที่เขาไม่ทำนาปังมันอยู่ใกล้ๆกับน้ำหน่อย ออกเยอะ คำต้องอย่างนี้เลย บ้านก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว นี้ช่างมาปรับ ผมจะทำเฉลียงอยู่หน้าบ้านแล้วก็ทำห้องครัวไทยอยู่หลังบ้านเพิ่มนะครับก็ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวพาเพื่อนไปชมนิดนึงนะรอดูบ้านใหม่โรงเรียนก่อนนะ เสร็จแล้วครับอยู่ตรงข้ามเนี่ย ตอนนี้บ้านยายนี่บ้านเขาก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอดูครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ถูกใจที่สุดเลย ข้าวเหนียวกินคำใหญ่ๆเลย เหมาะขนาด เหมาะแต้ๆ ดู ครับ มันหอมหอมอ่ะผักเนี่ยถึงมันแพงนะ แต่เวลาเพื่อนๆซื้อไปแกงอ่ะ ซื้อขีดเดียวอย่างเงี้ยมันก็ได้เยอะนะแต่เวลาแกงมานิดเดียว มันจะหดตัวมาครับ ต้องซื้อเยอะๆ หรือบ้านพี่น้องที่อื่นที่มีเยอะก็ กินไปเลยครับเพราะปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว ปีหนึ่งเขาจะออกแค่ครั้งเดียวนะครับ ช่วงนี้แหละออกเดือนนี้แหละครับ เหมาะขนาดเลย คนเหนือเนี่ย เอาไปลวกเดี๋ยวไม่หน่อยอีกหน่อยมันแก่ๆนะ ลวกกินกับตำมะม่วงครับ เหมาะ ลวกแล้วกินกับตำมะม่วง เปิดห่อเป็นเบอร์เป็นเบอร์ใหญ่ๆเลยใช่ไหม ไม่เหนียวนะอันนี้ยังอ่อนครับ คือเคี้ยวกินไปได้ทั้งหมดเลยแล้วก็หอม เหมาะขนาด โอ้ ตอนเช้าๆเน้นที่ข้าวเลยนะครับ ดู ข้าวเช้าเป็นหลักข้าวเที่ยงไม่ต้องก็ได้ ข้าวเย็นก็ไม่ต้องก็ได้เป็นกับแกล้มออก หิวกันใช่ไหมล่ะ แต่คนที่เคยกินนะถึงจะชอบ คนที่ เขาไม่เคยกินก็อ่าน ก็รู้สึกเฉยๆครับแต่คนที่กินอย่างผมเนี่ย ปีหนึ่งก็ได้กินนะครับ แพงอ่ะในตระกูลผักนี่ก็จะแพง เป็นผักที่แพง แล้วก็แพงไม่ใช่ไม่ได้ขายนะแย่งกันซื้อ แต่บางคนไปหาต้องเก่งนะ กว่าจะได้กิโลนึงนะเยอะ ผักนี่มันเบาครับ มัน <coughs> เบามากคือ กิโลนึงเนี่ยอร่อยอร่อย แซ่บมากถูกใจ หอม โอ้ โล่ง กับข้าวใหญ่ๆ มันเหมือนจะกินซุปให้มันเปิดให้เห็นเนาะปกติกินกระลาบเนาะ นะครับปกติตอนเช้าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้วันนี้เป็นวันแรกที่ถ่ายคลิปตอนเช้า มีของดีก็เลยอยากจะมา กินกับพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวชิมปลาแห้งดู ปลาแห้งก็ฉีกมากินแบบนี้เลยครับนี่หอม กูไก่ครับ โอ้กินข้าวหมดไปครึ่งกระติกเลยวันนี้ครับ สะใจมาก น้ำแกงสุดยอด หอม ปลาแห้ง แล้วก็กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของผัก เนาะ ถูกใจครับถูกใจครัวลุงเด่น แกงถ้วยหนึ่ง ข้าวกระติบหนึ่งครับหมดเลย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบบ้านแป๊บหนึ่งนะดูข้างนอกพอข้างหลังข้างใน ยังไม่ต้องดูเดี๋ยวรีวิวเต็มๆครับแล้วก็วันนี้ สั่งโต๊ะอาหารมา เขาจะมาส่งวันนี้ตอนบ่ายๆครับบ่ายสองทางนี้ มีเก้าอี้8ตัว สั่งมาจากจังหวัดหนองคายนะ เก้าอี้ พร้อม โต๊ะอาหาร ส่งฟรีเขาบอกให้รีวิวให้หน่อยแต่เขาก็ลดให้ 4,000 40,000 กว่าบาทแล้วเหลือ 39,500 ก่อน ครับ อ๋อ ข้าวปันเพ่อะมันลึงอ่ะ ฟังเสียงข้าวน้ำแกง โอ้ย สุดยอด ใส่ปลาร้าหน่อยมันนัวครับมันหอมจริงนะผักเนี่ย สุดยอดครับมานะครับหลังจากกินข้าวเสร็จนะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู ก็บ้านลุงเด่นน่าจะเสร็จในไม่เกิน2 อาทิตย์นี้แหละครับพอดีผมก็เปลี่ยนช่าง รับเหมา ต่อเติมมาใหม่พอดีกับเจ้าเก่านะเงินเขาหมดอ่ะเงินมันหมดล็อต นะเงินหมายถึงว่าสมมติเหมากันแค่นี้แล้วมันหมดเขาก็เลย มันก็เลยติดปัญหาเรื่องของการช้าครับ ก็มาแก้โรงจอดรถใหม่นี่โรงจอดรถเดี๋ยวประตูใหม่ก็จะมาครับนี่ ข้างในบ้านนี้ก็เป็นรั้วสแตนเลสนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จะทำระเบียงเดี๋ยวเทพื้นซื้อกระเบื้องมานะครับตรงนี้ปูกระเบื้องแล้วก็จะทำระแนง ให้ระดับเดียวกับตัวบ้านเลยนะครับเป็นเอาไม้เชอร่าไม้เขาเรียกไม้อะไรคอนบูดไม้อะไรรู้นะปูให้มันเต็มพื้นที่เลยนะครับนะครับก็ ใกล้เสร็จแล้วข้างในเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับเหลือแต่ ปรับสภาพด้านนอกนะครับ นี่กำลังกินข้าวบ้านจะทันก็ทำหลังคาใหม่ละ ครับก็ นี่เดี๋ยวเราก็จะ ทำระแนง ตั้งแต่นี่ครับมานี่ตืดมาสุดนี่มาสุดนี่แล้วก็เดินบนระแนงมีปาตรงปาร์ตี้กันก็อันนี้มันถึงนี่เลยระแนงมาถึงตรงนี้เลยข้างนี้ผมก็จะปลูกดอกปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ยาวไปสุดนั่นครับเดี๋ยวในตัวบ้านจะรีวิวให้เพื่อนเห็นอีกรอบหนึ่งนะครับก็ ใกล้เสร็จนะครับ ใช้เวลาทำพอสมควรนะปีกว่าแล้วเกือบปีละ นะครับ แล้วก็ ตอนนั้นก็จะทำหลังคาด้วยหลังคายื่นมาหน่อยนะครับก็เสร็จละต้นไม้กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นยังไงจะเอาออกหรือไม่เอาออกนะครับ เพราะว่าบ้านผมมันหันหน้ามาทางทิศตะวัน ทิศใต้แล้วมันจะเจอแดดทั้งวันครับ บ้านผมนี่ก่อเบิ้ลหมดนะห้องนอนชั้น2นะครับก่อผนัง2ก่อเบิ้ลนะ กันแสงครับ แต่ห้องครัวหรือบาร์ผมที่อยู่ในบ้านนะโอเคนะครับ ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับพี่น้องนะ ใกล้ได้ขึ้นบ้านใหม่นะครับปีนี้ทันหรือเปล่าไม่รู้พอดีเงินก็หมดแล้ว บานปลายทำบ้านนี่ก็บานจริงครับไม่ใช่บ้านบานไปเรื่อยๆจะทำนั่นอันนี้ก็หมดไปอีกเป็นไม่ต่ำกว่า200,000นะที่จะต่อเติมใหม่ตรงนี้ครับแล้วก็จะทำครัวหลังบ้านนะเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูหน่อยนึง นะอันนี้ก็คร่าวๆประมาณ200,000นะครับ อยู่ป่าไม่รู้ นี่เสาเรามาดูข้างหลังบ้านแป๊บหนึ่งหน่อย นี่ตอนนี้เราจะเทปูนหมด ครับแต่ว่าช่างทีมงานนี่เขาไวครับพอดีเขามาทำบ้านให้ยายแหละก็เลยเขาทำไวผมก็เลยงั้นก็เอาจ้างเขาต่อเลย นี่ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นครัวไทย มันกว้างนะผมก็จะทำเป็นห้องครัวคือพี่เคนบอกว่าถ้าลุงเด่นทำก็ทำไมไม่ทำห้องครัวข้างหลังนี้ถ้า ในบ้านเนี่ยถ้าทำห้องครัวเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องของกลิ่นครับ คือนี่ก็มาเก็บเครื่องซักผ้าได้นี่หลังบ้าน เดี๋ยวไปดูในบ้านไปดูห้องครัวไทยกัน นี่ก็คือ เนี่ยจะทำกับข้าวจะทำจะแกงอะไรเนี่ย เราก็จะมา ทำในรอบนี้ นะครับส่วนในบ้านนี้ก็ไปกินมาม่ากินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ดูในบ้านแป๊บนึง เสียบเลยนะครับเนอร์ปลั๊กไฟ อันนี้เป็นครัวไทย มีบาร์นะบ้านผมมีบาร์นะนู่น นี่ ก็เป็นห้องรับแขกมีทีวีโซฟาสั่งมาโต๊ะอาหารมาวันนี้ครับ นี่ก็เป็นครัว ไทยพี่เคนบอกว่าลุงเด่นถ้าจะมาผัดเผ็ดมาแกงอะไรเนี่ยมันอาจจะมีกลิ่นแต่ผมก็ซื้อตัวดูดมานะของฮาฟาเล่อย่างดีเลยครับแต่ว่า ก็อาจว่าใช้ในอันนี้จะดีกว่าถ้ามีครัวนอกด้วยก็ดี นี่เป็นครัวในบ้านนะครับ เสร็จหมดแล้วเขาเรียกอะไรนะ island อะไรเนี่ยเอาไว้ลาบครับลาบจิ้นอยู่กลางนี่เลย <laughs> แล้วก็เวลาเราจะทำกับข้าวข้างนอกครับผมก็จะเปิดประตูออกไปแล้วก็ ต้มผัดแกงทอดอยู่ข้างนอกนะครับก็ดูดีกว่าครับก็ ใกล้ขึ้นได้ขึ้นใหม่แล้วครับ นี่ก็เป็นเดี๋ยวโต๊ะอาหารมาเนี่ยไฟโต๊ะอาหาร นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ของผม ครับแล้วก็ ว่าจะไม่รีวิวมาเปิดให้ดูแป๊บนึงพอนี่ก็มีทีวี ไปนั่งเวลามีเพื่อนฝูงมานั่งกินตรงนี้ครับ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะนี่ครับ มีโซฟามีทีวี อยู่ตรงนี้ ที่นี่มี4ห้องนอนนะครับแล้วก็5ห้องน้ำบ้านหลังนี้มี5ห้องน้ำครับทีวีก็เอามาจากบ้านเก่าอันนี้ก็ไปซื้อใหม่ตัวนี้ ห้องน้ำแต่ว่าห้องน้ำที่นี่ไม่ใหญ่ อ้าวพอละนิดหน่อยๆพอหอมปากหอมคอเดี๋ยว ถ้ามันเสร็จเรียบร้อยผมจะรีวิวให้เพื่อนได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับบ้านครัวลุงเด่นคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ แล้ว